สวัสดีครับวันนี้เรามาลองจับไพ่กันดูนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณในช่วง 30 วันนี้ เราจะมีไพ่ให้เลือกด้วยกัน4กองนะครับ เรามาดูกันนะฮะจะมีกองไหนบ้าง เอาละฮะเราก็จะมีด้วยกัน4กองนะครับก็คือกองที่1นะครับ Playday นะครับ Playday กองที่2ครับ My World นะฮะ กองที่3ครับ Moonlight แล้วก็กองที่4ครับ ชื่อว่า Sunrise นะครับ เอาละครับก็เลือก มาเลยนะฮะ4กองนะฮะชอบกองไหน ถูกใจกองไหนเลือกกันเลยนะครับเราจะลองมาจับไพ่เสี่ยงทายกันดูนะครับกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะครับ1 2 3แล้วก็กองที่4นะครับ เลือกตามใจชอบนะครับตั้งสมาธิดีๆเราเลือกนะครับ เอาละฮะเรามาดูกันที่กองที่1ก่อนนะครับ กองที่1คือกอง Playday นะครับ เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับกองที่1ดูกันนะครับกองที่1เรามาลองเสี่ยงทายกันก่อนนะครับว่า มี บอกอะไรคุณบ้างนะครับในเรื่องของราศีหรือว่าวันนะครับ จับด้วยไพ่3ใบนะครับ ท่านที่เลือกกองนี้นะครับเกิดลัคนาราศีธนูนะครับเกิดวันศุกร์นะครับ แล้วก็ เกิด ลัคนาราศีสิงห์นะครับ วัน ศุกร์นะฮะลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูก็ได้แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะครับที่เลือกกองนี้นะครับเรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ใบแรกนะครับได้ไพ่ The Emperor นะครับได้ The World โอ้โห นะครับได้ ราชาไม้ได้ The Hierophant นะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่1เนี่ยตัวไพ่บอกเลยว่าใน30วันเนี้ยท่านที่เลือกกองนี้นะครับจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับหรือสิ่งใดก็ตามที่เราตั้งใจทำนะครับตั้งใจมุ่งมั่นทำสิ่งใดเนี่ยจะได้รับความสำเร็จนะครับสมปรารถนานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็น The Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เราต้องมานะมุ่งมั่นฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะครับเรื่องของเงินนะฮะแต่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันหนักไปทางเรื่อง หน้าที่การงานหรือการงานมากกว่านะครับมีความสำเร็จครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดที่มุ่งหวังจะสมปรารถนา นะครับอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับปรับเงินเดือนนะครับหรือ ใครที่คิดจะ สอบนะครับสอบอะไรอะยกระดับตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงานอะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ รอบนี้คนเลือกดองนี้ได้ไพ่เมเจอร์ที่พลังงานสูงมากนะครับแล้วก็ได้ The Hierophant นะครับหมายถึงการเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างนะดังไม่พอยังมี ดังจากหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับก็ยังให้มีคนนิยมชมชอบนะครับแล้วก็บางคนนะครับ อาจจะได้ไป ร่วมงานสำคัญนะครับอาจจะเป็นงานสำคัญของบุคคลในที่ทำงานหรือคนใหญ่คนโตก็ได้นะครับได้ไปงานที่มีเกียรตินะครับหรืออาจจะเป็นตัวคนเองแหละมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการแสดงความยินดีบางคนสอบบรรจุได้นะครับใครที่ไป อะไรอะสัมภาษณ์งานหรือเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับไพ่สำหรับกองที่1 Playday เนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะครับทายไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะฮะแต่ถ้าที่ผ่านมามันยังไม่ดีเนี่ย บอกเลยว่า30วันเนี่ยมันจะดีขึ้นเอาเป็นว่ามันจะดีขึ้นแล้วกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรอะ ผมเชื่อในเรื่องของกรรมนะน่าจะเป็นเรื่องของแรงกรรมที่เรากระทำกันมานะครับฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับกองที่1ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับและความมุ่งหวังในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็การมียังไงการมีชื่อเสียงการได้รับยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็โชคดีสำหรับกองที่1นะครับที่จะเกิดขึ้น เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะครับก็คือกองที่เป็นคำว่า My World นะฮะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ สำลักที่มีเรื่องของรูปสุนัขนะชอบนะครับเป็นผลงานของคนไทยนะฮะสื่อออกมาได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรักสัตว์นะฮะเรามาดูว่ากองที่2นี้จะเกิดอะไรนะครับไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะครับในช่วง30วันนี้สำหรับกองที่2นะครับ เราจับได้ไพ่4ใบนะครับ ก่อนจะดูหน้าไพ่นะครับขอเสี่ยงทายก่อนว่าคนที่เลือกกองนี้จะมีลัคนาราศีอะไรมีราศีอะไรหรือเกิดวันอะไรนะครับ ใบที่1ครับ ลัคนาราศีเมษนะครับ ใบที่2ครับ ลัคนาราศีกันหรือว่าราศีกันก็ได้นะครับ ใบที่3ครับ ลัคนาราศี กรกฎนะครับ Cancer นะครับกรกฎ เอาละครับเรามาดูกันว่าท่านที่เลือกกองที่2เนี่ย มีไพ่อะไรที่จะบอกคุณบ้างนะครับ โอ้โห นะฮะ The Emperor มาอีกแล้วนะครับเหมือนกองที่1เลยนะฮะ ใบที่2ได้ King of Cup ใบที่3ได้10ไม้ ใบที่4ได้ The Chariot นะครับสำหรับท่านที่เลือก กองที่2นะ My World เนี่ยมีเป็นไปได้ที่จะมีพลังงานของราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาราศีกันหรือว่าราศีกันแล้วก็ ลัคนาราศี กรกฎนะครับ พลังงานไพ่ที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่า นี่เหมือนกองที่1อย่างหนึ่งคือคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานหรือการเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นการกระทำด้วยตัวเองนะครับเป็นการกระทำด้วยตัวเองนะKing of Cup ครับมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นตามหลักเนาะก็จะเป็นอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับถ้าหากเป็นธุรกิจ หรือการงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงนะครับหรือ อาจจะเป็นลักษณะนิสัยเขาก็ได้นะเขาจะเป็นคนที่มีความ ร่าเริงแจ่มใสนะครับเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจดีพูดคุยกับเขาได้ง่ายนะครับคนคนนี้น่าจะได้ติดต่อกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับหรือความสำเร็จนะ กองที่1กับกองที่2ในการงานทั้งคู่เลยนะครับ10ไม้ครับ ภายใน30วันนี้เนี่ยท่านที่เลือกกองที่2เนี่ยทำงานหนักมากงานหนักเลยนะงานเยอะงานโอเวอร์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพจากการทำงานนิดนึงนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยปวดเมื่อยร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนล้านะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ อีกมุมหนึ่งนะ คุณที่เลือกกองที่2เนี่ยอาจจะทั้ง หนักทั้งงานแล้วก็หนักทั้งการทำกิจกรรมอื่นๆอ่ะเช่นการไปปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยก็ได้นะคืองานก็ทำหนักอ่ะแต่เวลาเลิกงานคุณก็เที่ยวจัดเต็มอ่ะอาจจะยังไงอ่ะสุขภาพอาจจะทรุดโทรมได้หรือว่ามีการเจ็บการป่วยของร่างกายนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเห็นไพ่เกี่ยวกับธาตุน้ำขึ้นนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบขับถ่ายนะฮะระบบขับถ่ายดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงนะระบบขับถ่ายการกินการดื่มการปวดท้องนะครับ งานหนักมากนะคุณจะได้เติบโตแต่ว่างานมันหนักนะฮะแล้วก็มีไพ่ The Chariot เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงการได้ตัวคุณเองเนี่ยที่เข้ามาชมและเลือกกองเนี่ยมีโอกาสจะได้ไปประกวดไปแข่งขันนะครับหรือได้ไปประชุมไปอบรมไปต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศนะครับถ้ามันขึ้นอยู่กับตัวเรานะว่าตัวเราอยู่ในสถานะไหนบางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศนะบางคนอาจจะได้ ไปต่างจังหวัดไปอบรมไปประกวดไปแข่งขันอะไรก็ตามที่มันเป็นการแข่งขันแย่งชิงเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างหนักนะครับแล้วก็ไปคว้าชัยมานะเพราะว่าไพ่มันสัมพันธ์ว่าเราเป็น Emperor เป็นจักรพรรดินะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จในด้านการแข่งขันการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับหรืออาจจะถูกมอบหมายนะฮะให้ไปทำหน้าที่แทนเช่นไปอบรมแทนทีนึงไปเป็นผู้แทนประชุมนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับหรือได้รับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานอย่างชัดเจนแต่ เหนื่อยหน่อยนะต้องแข่งขันต้องเดินทางไกลงานหนักงานโอเวอร์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงสำหรับท่านที่เลือกกองที่2ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาครับ สำหรับ ท่านที่เลือกกองที่3นะครับ Moonlight นะฮะเรามาลองจับไพ่กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กองที่3นะครับ Moonlight นะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3นะครับแล้วก็ใบที่4นะฮะ จับด้วยไพ่4ใบนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนว่าคนที่เลือกกองที่4เนี่ยกองที่3นะครับไม่ใช่กองที่4กองที่3นี้มีพลังงานอะไรบ้างนะครับขอดูราศีลัคนาราศีแล้วก็ถ้าไพ่ขึ้นวันก็จะบอกวันนะครับ ใบที่1ครับ เกิดวันจันทร์นะครับเกิดวันจันทร์ ใบที่2ครับ เกิดวันอาทิตย์นะครับโอ้ไพ่วันขึ้นมาทั้งคู่เลยนะครับ ใบที่3ครับเกิด ลัคนาราศีตุลนะฮะลัคนาราศีตุลแสงสะท้อนนะครับราศีตุลหรือราศีตุลก็ได้นะครับส่วน คำแนะนำนะครับเกิดวันจันทร์นะฮะหรืออาจจะเป็นคนลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎก็ได้นะเพราะมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวนะครับแล้วก็ ซันนะครับเกิดวันอาทิตย์หรือบางคนอาจจะเกิดราศีสิงห์ก็ได้นะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีสิงห์เรามาดูกันว่าท่านเลือกกองที่3จะมีไพ่อะไรบ้างที่จะบอกคุณในช่วง30วันนี้นะครับใบที่1ครับได้ไพ่7ไม้นะครับ ใบที่2ครับได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับใบที่3ได้ เด็กถือไม้นะครับใบที่4ได้5ไม้ โอ้โห <laughs> สำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดความท้าทายในชีวิตสูงมากเลยนะครับมีโอกาสที่จะ ถ้าคุณเป็นวัยทำงานหรือวัยเรียนก็ตามเนี่ย คุณจะมีในเรื่องของการเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆจากบุคคลรอบข้างนะครับเหมือนมีคนมา แหย่มาแกล้งมาลองเชิงมาทดสอบความรู้นะครับมาทดสอบว่าทำได้หรือเปล่าอาจจะถูกคนท้าทายความสามารถเยอะนะครับแต่ตัวคุณเนี่ยสังเกตว่าปักหลักพร้อมสู้นะครับแสดงว่า ท่านที่เลือกกองเนี่ยก็จะมีความรู้ความชำนาญ เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเป็นพิเศษนะครับ คือผมมี ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากกองนี้ว่า ถ้าคุณเป็นคนโสดนะแล้วกำลังอยู่ในช่วงที่จะทำความรู้จักกับ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะกำลังดูดูอยู่หรือกำลังคุยคุยหรือ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนอะแต่กำลังแบบเหมือนทำความรู้จักเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยนะ มัน เหมือนมีคู่แข่งอะฮะถ้าคุณที่เลือกกองเนี้ยกำลังคบหาหรือกำลัง จีบกำลังพูดคุยกับ ใครสักคนหนึ่ง รอบนี้เนี่ย มันมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตนะอย่างแรกคืออะไร คือมีคนเข้ามา กดดันมาแหย่คุณเช่นอาจจะไปยั่วอาจจะไป จีบไปพูดคุยกับคนที่คุณเล็งหรือว่ากำลังคุยกันอยู่ไงนะแล้วก็อีกกรณีนะ คุณกำลังคุยกับ ใครอยู่สักคนหนึ่งกำลังดูใจเนี่ย มันมี <laughs> มันมีคนคำว่าท้าทายก็คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปเจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้นทำให้ใจคุณเนี่ยเริ่มแกว่งๆบ้างนะครับเหมือนกับว่ามันมี2กรณีนะ1ถ้าคุณนิ่ง มันก็จะมีคนมาคุยกับคนที่คุณกำลังเล็งๆมองอยู่นะครับ2ถ้าคุณกำลังคุยกันอยู่แล้วก็ดูเหมือนจะราบรื่นไปดีคุณก็จะมีโอกาสพบเจอคนมากหน้าหลายตานะทำให้เราอาจจะมีความแบบเอ้ยเอ็นเอียงบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็ ยังไงอ่ะมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง เรียนรู้อ่ะกำลังเติบโตกำลัง หาสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของความสัมพันธ์ก็ใช่นะครับ ด้วยความมั่นอกมั่นใจของคุณอ่ะ มันจะทำให้คุณกล้าที่จะเข้าไปพบปะ ผู้คนมากขึ้นหรืออีกมุมหนึ่งก็คือความมั่นใจของคุณเยอะแยะจนมีคนแบบอยากลองของอ่ะแบบเฮ้ยกำลังจีบคนนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปคุยกับผู้หญิงคนที่เขาคุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนมีคู่แข่งนะผมรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ยจะมีคู่แข่งนะครับหรือไม่ก็ เป็นคู่แข่งในความรู้สึกของคุณอะคือกำลังคุย A อยู่มาเจอ B มาเจอ C เอ้ยแกว่งแกว่ง แต่ก็อย่างที่บอกนะ อันนี้ขอสำหรับทายสำหรับคนโสดนะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณก็จะเจอ คนในที่ทำงานเนี่ยเข้ามา เหมือนท้าทายเข้ามาเอ้ยคุณทำได้หรือเปล่าทำอันนี้ได้เปล่างานประดังเข้ามาเยอะอาจจะมองว่าเราเป็นคนมีความสามารถทำงานเก่งก็ได้นะแล้วก็มีคนเอางานมาให้ทำอะไรพวกนี้นะครับมีโอกาสในเรื่องของการพบเจองานใหม่ๆได้ทำกิจกรรมใหม่ๆนะครับได้เจอผู้คนใหม่ๆ นะ มีแนวโน้มจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณ นะฮะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเจองานแปลกๆใหม่ๆเข้ามาจากงานที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ได้ไพ่5ไม้นะดูแล้วเนี่ยคนที่เลือกกองนี้จะต้องทำงานกันเป็นหมู่คณะแล้วก็อาจจะต้องอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องของการทำงานท่ามกลางความวุ่นวายวุ่นวายได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างวุ่นวายวุ่นวายนะครับแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ย มารุมมาตุ้มอะครับเนาะมีเจอคนมากหน้าหลายตาอาจจะมีทั้งเราไปรู้จักเขาเจอ A เจอ B เจอ C มีการเขวบ้างอะไรบ้างนะครับใครก็อย่างที่บอกนะใครคนโสดก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะเปิด ให้เรียนรู้ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับอีกกรณีนึงก็คือ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขามีเสน่ห์มากขึ้นนะครับมีคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจอะไรพวกนี้นะครับก็ใจเย็นๆนะฮะดูแล้วไม่เลวร้ายอะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการ เปิดโอกาสในเรื่องของการเรียนรู้ความสัมพันธ์แล้วก็โอกาสทางหน้าที่การงานนะครับ เรียกว่ากองนี้ ยังมีอะไรที่แบบ challenge มีความท้าทายกับในชีวิตนะฮะยังไม่ถึงขั้นสุดนะไม่เหมือน2กองแรกนะแต่2กองแรกเป็นเรื่องงานนะครับก็บอกเพียงเท่านี้นะครับภายใน30วันนี้ ท่านที่เลือกกองที่4นะฮะ Sunrise นะครับ Sunrise เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับท่านเลือกกองนี้อะไรจะเกิดขึ้นใน30วันนี้บ้าง เราจับด้วยไพ่4ใบนะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับใบที่4เรามาดูกันก่อนนะครับว่าท่านที่เลือกกองนี้เนี่ยจะมีพลังงานราศีหรือเกิดวันอะไรกันนะครับไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับลองดูกันก่อน ใบที่1ครับ เกิด วันพฤหัสบดีนะครับ ใบที่2ครับเกิด ลัคนาราศีกรกฎ ครับ ใบที่3ครับเกิดลัคนาราศี มีนนะครับพิเศษนะฮะดูใหม่นะครับ เกิดวัน พฤหัสบดีนะครับ เกิด ลัคนาราศีหรือว่าราศี กรกฎ นะครับแล้วก็เกิดลัคนาราศีหรือว่าราศี มีนนะครับเรามาดูว่าท่านที่เลือกกองนี้ได้ไพ่อะไรในช่วงที่จะบ่งบอกถึง30 วันนี้นะครับ ได้ไพ่2ดาบ ครับได้ไพ่4เหรียญ ได้ไพ่ อัศวินดาบ ได้ไพ่9เหรียญเอาละครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่4นะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่าดูเหมือนว่าท่านที่เลือกกองเนี่ยกำลังจะ มีเรื่องของการจัดการทรัพย์สินนะครับการจัดการเกี่ยวกับ สิ่งของต่างๆอาจจะเป็นทรัพย์สมบัติก็ได้หรืออาจจะเป็น เครื่องใช้ไม้สอยก็ได้นะครับบางคนอาจจะเรื่องของรถลานะครับ ก็มีสถานการณ์ที่เรียกว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการ ติดต่อผ่านทางระบบออนไลน์นะครับอาจจะมีเรื่องของการลงทุนการซื้อขายทรัพย์สินการแลกเปลี่ยนหรือการอะไรอะ การเปลี่ยนสภาพของทรัพย์สินนะฮะเช่นการนำของเก่าไปขาย การนำรถไป turn ซื้อรถซื้อโทรศัพท์มือถือหรือเอามือถือไป turn อะไรพวกนี้นะครับนะสถานการณ์เหมือนกับว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องมีการ จัดการเกี่ยวกับ ของเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเงินก็หมุนเงินนะฮะถ้าจะเป็น เครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารก็ได้นะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ยังไงล่ะ อาจจะ ปรับสภาพอ่ะเช่น ขายโทรศัพท์เครื่องเดิม เพื่อที่จะเอาเงินมาแบ่งมาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แต่เป็นรุ่นกลางๆขายรุ่นท็อปมาซื้อรุ่นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันมีสถานะที่เรียกว่าใน30วันนี้เนี่ยคุณจะต้อง save เงินตัวเองอะนะฮะคำว่า save เงินตัวเองก็คือมันจะมีการวางแผนจัดการเงินที่จะ บางส่วนก็เอามาใช้บางส่วนก็เอาไปเก็บหรือเอาไปลงทุนนะฮะ นะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะขายสินทรัพย์ของตัวเองเช่นขายรถขายบ้านขายคอมพิวเตอร์ขายอุปกรณ์อะไรที่เราแบบ เอ๊ะมันเก่าไปแล้วมันเราอยากจะซื้อใหม่ต่อยอดแล้วพวกเนี้ยนะครับก็จะมีลักษณะของการซื้อขายการ turn นะครับนะแล้วก็ ดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนเลยนะมีไพ่อัศวินดาบคืออันเนี้ยผม ผมต้องเตือนสำหรับคนเลือกกองนี้ดีว่าพยายามจัดจ่ายใช้สอยอะไรที่มันจำเป็นนะครับเพราะว่าดูเหมือนคุณ ตัดสินใจไวอะนะซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้นะบางคนบอกสมมตินะคุณเป็นสายแกดเก็ตเทคโนโลยีเนี่ยอุ้ยมือถือรุ่นใหม่ออกมามือถือเดิมเนี่ยรีบขายนะครับรีบขายแล้วก็เอาเงินมาไปซื้อมือถือรุ่นใหม่ แต่ จากไพ่อะผมมองว่า มันจะเป็นเรื่องของการ ยังไงอะ ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะฮะคือใจเร็วก็จริงแต่คุณอาจจะได้ประโยชน์เช่นถ้าคุณ ขายมือถือรุ่นท็อปแต่มันเก่า รีบขายมาเพื่อเอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งไปซื้อมือถือรุ่นใหม่ นะครับแม้จะรุ่นใหม่แต่ว่ามันอาจจะเป็นรุ่นที่แบบไม่ท็อปเหมือนสมัยก่อนอาจจะเป็นรุ่นกลางๆนะครับแต่คุณเอาเงินส่วนต่างจากขายรุ่นท็อปเนี่ยมาแบ่งเก็บส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไปซื้อรุ่นที่มันถูกลงมาหน่อยนะครับหรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้นะซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่แต่ว่าเอารถเก่าไป turn เพื่อให้มันได้ราคาที่จะซื้อใหม่ที่มันถูกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ดูตามศักยภาพของท่านที่เข้ามาชมนะครับผมว่ามีเรื่องการหมุนเวียนเรื่องของสินทรัพย์เงินทองนะครับแล้วก็อาจจะมีการติดต่อซื้อขายออนไลน์กันก็ได้นะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนนะถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ย เหมือนกับคุณลงทุนผิดพลาดมาก่อนอะแล้วมาเลือกกองเนี้ยคุณจะเริ่มเรียนรู้แล้วก็ใช้ วิจารณญาณของคุณเนี่ยในการปรับแผนการลงทุนนะครับน่าจะลดความเสี่ยงลงนะเช่นคุณไปลงทุนกองทุนอะไรอะ น้ำมันทองคำอะไรเงี้ยคุณอาจจะเฮ้ยไม่ได้ละลองถอนออกมา มาลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงน้อยลงก็ได้นะครับบางคนอาจจะโยกย้ายเงินนะไปลงคริปโตเยอะโอ้ยไม่ไหวช่วงนี้คริปโตแกว่งเยอะก็เอามาลงในกองทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้บ้างก็ได้นะครับ ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนนะฮะค่อยๆตัดสินใจนะ ถ้าเร็วแล้วมันมั่นใจว่าเราถูกต้องเนี่ยก็เอาไปแต่ถ้ามันเร็วเพราะ ตามใจอ่ะแต่คุณไม่รอบคอบให้ดีเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ นะ สรุปแล้วนะครับ ภายใน30วันของท่านที่เลือกกองที่4เนี่ยคุณก็จะมีความคาดหวังในเรื่องของการหมุนเวียนทรัพย์สินอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไม้สอยสิ่งของต่างๆอุปกรณ์ในหน้าที่การงานอุปกรณ์สื่อสารรถยนต์ยานพาหนะหรือบ้านก็ได้นะครับ ก็เป็นเจตนาที่ดีที่คุณจะได้รับสิ่งของเหล่านี้นะครับแต่มันอาจจะต้องเป็นสถานะที่เรียกว่าการหมุนเวียนนะเช่นเอาเก่าไปเทิร์นมาแลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นสถานการณ์นะครับส่วนเรื่องของ ความสัมพันธ์นะ กองนี้ดูโสดๆอะนะดูเหมือนกับถ้าคุณไม่โสดก็ไม่มีอะไรหวือหวานะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับมันไปหนักเรื่องของการจัดการทรัพย์สินเงินทองมากกว่านะดูแล้วคุณหวังจะทำอะไรให้มันดีขึ้นรวยขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือมีของสิ่งที่คุณต้องการ ให้ได้ตามปรารถนานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ไพ่อยากบอกใน30 วันนี้สำหรับท่านที่เลือกกองที่ 4 ครับ ก็ฝากช่อง madutarot ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ